ส่วนวิถีชีวิตพอเพียงวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุโขทัยค่ะมีเกษตรกรคนหนึ่งนะคะที่ตอนนี้ก่อนหน้านี้ประสบกับปัญหาหนี้สินเพราะว่ามีการทำการเกษตรปลูกพืชเชิงเดี่ยวแต่ว่าหลังจากที่เธอนะคะได้เข้าร่วมชมรมคนรักในหลวงและมีโอกาสได้ไปศึกษาดูงานการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่หรือว่าเกษตรแบบผสมผสานตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็เลยทำให้เธอเปลี่ยนการทำการเกษตรของตัวเองนะคะจนทุกวันนี้ทั้งตัวชีวิตของเธอเองและครอบครัวนั้นก็ถือว่ามีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นติดตามจากคุณอรวรรณฤทธิไกรค่ะ
แปลงปลูกผักเพียงสองไร่ที่เห็นนี้คือแหล่งรายได้หลักของครอบครัวนางชมกอบรัตน์เสมียนมหาโชติที่เธอและครอบครัวเริ่มต้นทำมาได้เพียงสามปีแต่ก็สามารถสร้างรายได้จนพอปลดหนี้หลักแสนบาทซึ่งเกิดจากการลงทุนการทำเกษตรด้วยการปลูกพืชเชิงเดี่ยว หลังล้มเหลวจากการลงทุนทำไร่ยาสูบเพราะเผชิญปัญหาสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงครอบครัวของนางชมกอบรัตน์ต้องมีหนี้สินหลายแสนบาทสิ่งแรกที่เธอคิดนั่นคือเธอต้องปลูกผักไว้กินในครัวเรือนเพื่อลดค่าใช้จ่ายและนั่นก็ทำให้เธอได้อาชีพใหม่ในการหารายได้เลี้ยงครอบครัว
จากการเป็นแม่ค้าด้วยตัวเองศึกษาด้วยตัวเองแล้วรู้ต้นทุนรู้การอะไรการขายได้ของผลผลิต ซึ่งทำให้พี่นะมีแรงแรงแรงผลักดันของพี่อย่างมากและเดินตามของพระองค์ท่านโดยโดยบางทีก็ได้รับความรู้จาก การที่ว่าไปศึกษาดูงานมา ผสมผสานด้วยตัวเองจากการการที่ว่าเป็นเกษตรอยู่แล้ว จากจากที่ว่า เชิงเดี่ยวด้วยการใช้เคมีต่างๆต้นทุนก็สูง ผลผลิตได้มาตกต่ำราคาไม่คุ้มพี่ก็ มาใช้การลองผิดลองถูกของพี่โดยการ ทำปุ๋ยด้วยตัวเองโดยจากวัสดุของพี่ที่ที่ทำอยู่เนี่ยโดยที่เราไม่ไม่ทิ้ง แล้วเราก็ได้ผลผลิตอันนั้นมาทำเป็นปุ๋ยแล้วก็ใช้ปลูกผักของพี่อ่ะ
พวกเขาหันมาเปลี่ยนที่ดินว่างหลังบ้านให้กลายเป็นแปลงปลูกผักที่มีทั้งคะน้าถั่วพลูผักบุ้งชะอมและกล้วยซึ่งมีรายได้จากการขายผักตลอดทั้งปีและยังมีการจัดสรรที่ดินบางส่วนทำสระเก็บน้ำได้มีการนำพันธุ์ปลามาปล่อยไว้ด้วย ในการทำแปลงผักของนางชมกอบรัตน์เธอเลือกทำเกษตรอินทรีย์อย่างการใช้แกลบในการคลุมดินและเป็นปุ๋ยสำหรับพืชการทำแกลบดำที่ช่วยไล่แมลงและยังใช้บำรุงดินรวมไปถึงการทำปุ๋ยหมัก ในสวนแปลงเกษตรผสมผสานค่ะจะมีการปลูกไม้ยืนต้นขนาดใหญ่สลับไว้นอกเหนือจากจะให้ร่มเงาแล้วเศษใบไม้และกิ่งไม้ยังนำมาใช้ประโยชน์ในการทำปุ๋ยหมักเพื่อใช้ในการบำรุงดินโดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีค่ะ นอกจากแปลงผักแล้วพื้นที่หน้าบ้านก็มีการปลูกผลไม้ไว้หลายชนิด ทั้งมะม่วง ฝรั่ง มะยงชิด ที่สลับกันออกผลผลิตตลอดทั้งปี
เช้ามาเราก็เห็นมีงานไอ้พวกในสวนเราก็ทำไปตามปกติของเราแต่ทุกวันคือเราก็ไม่ต้องให้ให้คนอื่นมาเป็นนายเราเราต้องเป็นนายของมัน ฉะนั้น เราทำแบบนี้เราก็มีความสุขดี เราทำโดยที่ว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีเลย เราทำแบบว่า สารแบบว่าสารไล่แมลงพวกอะไรเนี่ยอย่างปุ๋ยเนี่ยเราก็ทำเอง อะไรเองเนี่ยเราก็ ร่างกายเราก็รู้สึกดีดีขึ้น
เพราะเราไม่ต้องรับแบบพวก ส่วนบริเวณนี้เดิมคือไร่ยาสูบที่เคยเป็นอาชีพหลักของครอบครัว มาวันนี้นางชมกอบรัฐเปลี่ยนเป็นทุ่งนาข้าวอินทรีย์ที่ทำข้าวปลอดสารพิษไว้จำหน่ายและไว้บริโภคเองในครัวเรือน และจากปัญหาที่เกษตรกรในพื้นที่เมืองสุโขทัยประสบ นั่นคือโรงสีข้าว นี่จึงเป็นที่มาของความปลาบปลื้มใจของชาวนาที่ได้รับโรงสีข้าวพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของชาวนาในการนำข้าวมาสีไว้เพื่อจำหน่ายและบริโภค ซึ่งทางครอบครัวเสมียนมหาโชติและชาวบ้านในตำบลปากแควได้ร่วมกันดูแลในระบบกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แนวทางการลดรายจ่ายนำสู่การเพิ่มรายได้ด้วยการทำเกษตรผสมผสานและดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นี่ถือเป็นแนวทางที่ยั่งยืนสำหรับเกษตรกรอย่างนางชมกอบรัตน์เสมียนมหาโชติและครอบครัว วิโรจน์สุขศรีถ่ายภาพอรวรรณฤทธิไกรรายงาน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของเกษตรกรที่หันมาทำการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ทำให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีเป็นที่น่าพอใจแบบยั่งยืนแบบนี้